ที่ในหนึ่งศูนย์เนี่ยสูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งนะถ้ามาล่างเนี่ยน่าจะซื้อตัวกลับนะในสูตรนี้ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวนะครับในงวดนี้นะฮะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสามนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนหวยทุกๆท่านกันเลยนะครับงวดที่แล้ววันศุกร์ใครไม่ถูกวันนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรหวยลาวนะครับสูตรหวยลาวก็จะเป็นสูตรทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแต่ส่วนมากในสูตรนี้นี่ก็จะมาในที่ใดล่างนะครับเนาะอ่ะวันนี้ลงวันแรกนะฮะวันที่ ยี่สิบสามวันที่แล้วสูตรนี้ไม่มีให้ดูนะฮะลงวันแรกเลยก็ขอให้เข้าแล้วกันสถิติย้อนหลังไปสี่งวดติดหกชุดเท่านั้นนะฮะหลักสิบได้เด่นสองตัวหลักหน่วยได้เด่นสามตัวนะครับสลับในผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นนะฮะตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วนะเข้านะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หกนะครับแล้วก็สามศูนย์นะครับก็มาในที่ในหกหนึ่งหนึ่งหกนะฮะเป็นตัวกลับ ถัดมานะครับวันที่สิบหกนะฮะหลักสิบได้สี่นะครับหลักหน่วยเป็นสอง สาม สี่ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะฮะแล้วก็สี่ สามนะครับก็มาในสี่ สาม สาม สี่นะฮะสี่ สามนะไปในที่ในบนนะครับถัดมาวันที่สิบแปดนะครับหลักสิบนี่ก็จะเป็นในที่ในสี่กับแปดหลักหน่วยเป็นสี่ ห้า หกนะครับสลับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในสี่ แปด สอง สองนะครับก็มาในที่ในแปด สี่ สี่ แปดนั่นแหละมาล่างนะครับเนาะมาล่างเยอะนะฮะในสูตรนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับหลักสิบ หกกับศูนย์หลักหน่วยเป็นหนึ่ง สอง สามนะฮะผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า หกนะครับก็มาศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับในที่ในล่างนะในสูตรนี้นะครับมาดูขั้นตอนนะวิธีการคำนวณของในสูตรนี้นะฮะว่าจะคำนวณยังไงนะครับถึงได้มานะครับหาในงวดนี้นะก็ไปเอางวดก่อนหลักสิบนะฮะก็จะได้เด่นหลักสิบนี่จะใช้อยู่ในที่ในสองสูตรนะครับหลักหน่วยนี่จะใช้ในสูตรเดียวเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะมาหาในที่ในหลักสิบตัวแรกกันก่อนเลยนะฮะก็จะนำนะครับในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สองตัวนะครับเก้ากับห้า แล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่สองเนี่ย เท่านี้เลยนะฮะถัดไปก็เหมือนกันหลักร้อย เก้ากับห้าหลักหน่วยสอง หลักร้อยเก้ากับห้าหลักหน่วยสอง ร้อยเก้าห้าหน่วยสองหลักร้อยเก้าห้าหลักหน่วยสองนะฮะเพื่อที่จะหาในหลักสิบตัวแรก นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ นะครับสาม สองเป็นหก จะบวกกันในตรงนี้ก็จะได้หกนะแค่นี้เลยง่ายๆนะครับได้แล้วในหลักสิบตัวแรก หลักสิบตัวที่สองนะฮะเราจะนำในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เก้าเหมือนกันถัดไปก็เหมือนกันนะครับหลักแสน หลักร้อยหลักหน่วย แปด เก้า เก้า หลักแสนหลักร้อยหลักหน่วย แปด เก้า เก้านะฮะสลับในหลักสิบตัวที่สอง สี่คูณแปดนะฮะสี่ แปดนี่ก็จะเป็นในที่ในสามสิบสอง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสาม เก้านี่เป็นนะฮะยี่สิบเจ็ด สองบวกกับเจ็ดนะครับก็จะได้เก้าอ่าก็จะได้แล้วนะครับในหลักสิบในนะฮะในสูตรที่สอง ต่อมานะครับก็จะหาในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยนี้เราจะนำนะครับในที่ในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า แล้วก็หลักสิบนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับสองหลักเท่านั้น บวกกันได้เท่าไหร่ก็จับไปเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มอ่ะมาดูนะฮะเพิ่มแต้มลดแต้มยังไง เก้า สองเป็นสิบแปด สาม แปดนะครับเป็นยี่สิบสี่ก็จับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสอง เพิ่มไปนะครับเป็นสามลดแต้มมานะครับก็จะเป็นหนึ่งเนี่ยเพิ่มลดนะฮะได้เด่นสามตัวในหลักหน่วย นะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหนึ่งหกสามศูนย์นะฮะก็มาในที่ในหก นะครับแล้วก็หนึ่งนะอืมนะครับมาในที่ในล่าง ถัดมานะครับก็เหมือนเดิมนะเลขคงที่ต่อจากงวดที่แล้วนะครับหก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ หก ห้า สามสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับจับบวกกันตรงนี้ก็จะเป็นสี่นะครับในหลักสิบตัวแรก หลักสิบตัวที่สองนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ หก เก้า ห้าสิบสี่ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ จับบวกกันก็จะได้สี่นะครับในหลักสิบตัวที่สอง ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลักพันแล้วก็หลักสิบ นะครับเก้ากับแปดนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า สาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะครับจับบวกกันเก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสาม สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้ม ผลที่ออกเจ็ด เจ็ด สี่ สามนะครับก็มาในที่ในสี่ สาม นะครับตรงๆในที่ในบนนะฮะ ถัดมานะครับหาในว่าถัดมานะฮะก็เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า สาม สองเป็นหก สามบวกกันกับห้าเป็นแปด แปดบวกกับหกเป็นสิบสี่นะฮะสี่ในหลักสิบส่วนในหลักสิบตัวที่สองนะครับหกคูณแปด หก แปดนะครับก็จะได้นะครับในที่ในสี่สิบแปด เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สามบวกกันกับเจ็ดเป็นศูนย์นะครับเหลือแปดในตรงนี้ในหลักสิบตัวที่สอง หลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักพันแล้วก็หลักสิบนะฮะเก้ากับแปด เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับสี่คูณแปดเป็นสามสิบส สอง สามบวกกันกับสองนี่ก็เป็นในที่ในห้าเพิ่มแต้มไปเป็นหก ลดแต้มมาเป็นสี่นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า หก นะครับเนาะอ่ะผลออกสี่ แปดนะครับก็มาในที่ในแปด สี่อืม แต่ถ้าถ้ามาล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวกลับเนาะในในสูตรนี้นะครับอ่ะถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะสอง สองเป็นสี่ ก็สองบวกกันกับสี่นะครับเป็นหกนะครับในที่ในหลักสิบตัวแรกหลักสิบตัวที่สองนะครับศูนย์คูณเลยได้ศูนย์ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด สองบวกกันกับแปดนะครับก็จะเป็นศูนย์นะได้ศูนย์ในหลักสิบตัวที่สองนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ก็จะนำนะครับในที่ ในหลักพันนะครับคูณด้วยเก้าหลักสิบนี่ก็จะคูณด้วยแปดนะครับ สี่ เก้านะครับสี่ เก้าเป็นสามสิบหก แปด สองเป็นสิบหก หกบวกกับหกเป็นสิบสองนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสามลดแต้มมาก็จะเป็นหนึ่งนะฮะอ่ะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ศูนย์เนี่ยสูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่งอืมนะถ้ามาล่างเนี่ยน่าจะซื้อตัวกลับนะในสูตรนี้ ล่าสุดขอให้ถูกอีกแล้วกันนะฮะเป็นห้างวดติดนะครับเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ศูนย์ ห้าได้ศูนย์ หก สองเป็นสิบสองจับบวกกันได้สองในหลักสิบตัวแรกนะฮะตัวที่สอง สาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ สี่บวกกับสี่ได้แปดนะครับหลักสิบตัวที่สอง ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักพันนะครับคูณเก้าหลักสิบคูณแปด หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ ได้เก้านะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ลดแต้มมาเป็นแปด ล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้นะครับจับสองตัวนี้ก็จะเป็นในที่อ่ะเอามันเป็นตัวกลับนะตัวนี้มันมักจะมาในหลักสิบนะครับก็จะเป็นในที่ในแปด สอง แปด แปด เก้า สอง เก้า แปด ศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับสลับในล่าสุด อ่ะ ถือไว้ตรงๆแล้วกันล่างนะครับจับให้ตรงๆแล้วนะครับก็ขอให้เข้าเป็นห้างวดติดแล้วกันนะครับเข้าเป็นหกงวดติดเข้าเรื่อยๆแล้วกันสลับในสูตรนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะสลับในสูตรหวยลาว เอ็กซ์ สาม นะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็จับได้หกชุดเท่านั้นนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสามกันแล้วนะครับก็จับคู่เนี่ยหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สองแล้วก็หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า สองแล้วก็เก้า สาม นะครับในงวดแรกก็มาในตัวกลับนะครับเนาะถัดมานะครับก็จับคู่ในงวดวันที่สิบหกก็จะเป็นที่ในสี่ สอง สี่ สามแล้วก็สี่ สี่ อ่ะหลักสิบชนกันนะก็ได้สามชุด ดีเหมือนกันนะถ้ามันชนกันก็มาในที่ในสี่ สามนะบนก็มาตรงๆเนี้ยแล้วก็ถัดมาวันที่สิบแปดจับคู่ก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ สี่ห้าสี่หก แปดสี่ แปด ห้า แปดหกอ่าเนี่ยเห็นไหมครับถ้ามาล่างนี่มาในตัวกลับเนาะในสูตรนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับจับนะครับสองตัวก็จะเป็นที่ในหกหนึ่ง หกสองแล้วก็หกสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์สามนะครับนั่นแหละสถิตินะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ส่วนมากก็มาในที่ในล่างนะครับเนาะสลับในสูตรนี้ ล่างซื้อไปตัวกลับเนาะอ่าถ้ามาบนเนี่ย ก็ซื้อไปตรงๆไปเลยนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอ่าบางทีงวดนี้สูตรนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับอ่าใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้รายการสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ